KT Movie สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาสรุปซีรีส์ comedy เรื่อง สุดยอดแก๊งนักต้มตุ๋นตอนที่ สี่ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรมาติดตามกันเลยค่ะ ตอนที่แล้วที่สุดยอดแก๊งนักต้มตุ๋นเห็นเจ๊นักก๊อปปี้โดนจับตัวไป และจังหวะนั้นพวกเขาก็เห็นผอ.เด่นดังหันมาทางพวกเขาจึงรีบวิ่งมาหลบ และระหว่างที่พวกเขาหลบอยู่นั้นกูโฮก็มีสายจากคุณเด่นดังโทรเข้ามา เมื่อกูโฮเห็นอย่างนั้นก็ตื่นกลัวเป็นอย่างมาก เจมก็บอกให้กูโฮตั้งสติเอาไว้ เมื่อกูโฮตั้งสติได้เขาก็กดรับสายผอ.เด่นดัง และที่ผอ.เด่นดังโทรมาหากูโฮนั้นเพราะอยากนัดพบเจอ วันต่อมากูโฮมาตามนัดของผอ.เด่นดัง ซึ่งท่าทางของผอ.เด่นดังในตอนนี้เขาดูนิ่งเป็นอย่างมาก ทำเอากูโฮที่สายเดี่ยวสั่นกลัวไม่น้อย แต่ที่ผอ.เด่นดังนัดกูโฮที่ปลอมเป็นทายาทรุ่นที่สามของแซโบนั้น ก็เพื่อแจ้งเรื่องรูปภาพที่เขาซื้อจากกูโฮไป เมื่อกูโฮได้ยินอย่างนั้นก็ค่อยโล่งอกขึ้นมาหน่อย หลังจากนั้นกูโฮก็นั่งทานอาหารกับผอ.เด่นดัง ระหว่างนั้นกูโฮก็คีบลุกและถามผอ.เด่นดังว่า รู้ได้ยังไงว่านั่นคือของปลอมผอ.เด่นดังก็บอกว่าฝีมือของศิลปินแต่ละคนมีความแตกต่างกัน และเขาที่มีประสบการณ์มาไม่น้อยก็ไม่เป็นเรื่องยากที่จะดูออก หลังจากนั้นผอ.เด่นดังก็พากเกี่ยวกับเรื่องความสามารถของเขาไม่หยุด ทำเอากูโฮที่เป็นเพียงคนฟังก็ถึงกับเหนื่อยเลยทีเดียว และในตอนนี้เรื่องที่ผอ.เด่นดังจับเจ๊ก๊อปปี้ผลงานศิลปะก็โด่งดังไปทั่วประเทศแล้ว ซึ่งเรื่องนี้ก็ยิ่งทำให้เขาดังและมีความเชื่อถือมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมไปอีก หลายนาทีต่อมาสุดยอดแก๊งนักต้มตุ๋นก็ได้มานั่งทานไก่ทอดด้วยกัน ซึ่งระหว่างนั้นกูโฮก็พูดขึ้นมาว่าตอนนี้ต้องคิดแผนต่อไปแล้วนะ ซึ่งอีรังก็คิดแผนได้แล้ว และตอนนี้เธอกำลังหารายชื่อเหล่า วี ไอ พี ที่ลงทุนกับผอ.เด่นดังอยู่ ซึ่งรายชื่อต่างๆนั้นจะหาได้จากงานปาร์ตี้ที่บ้านของผอ.เด่นดังนั่นเอง หลังจากที่พวกเขาทานไก่ทอดกันเสร็จ อีรังก็เริ่มอธิบายแผนให้เจมส์และกูโฮฟัง ในคืนวันงานปาร์ตี้ของผอ.เด่นดัง เจมส์ก็ปลอมตัวมาเป็นพนักงานนำทางให้นักร้องที่จะเข้าไปในงาน เมื่อเขาขึ้นมาบนรถของนักร้องได้เขาก็ไม่รอช้าจัดการวางยาสลบพวกเขาทันที แล้วเจมส์ก็ปลอมตัวเป็นนักร้องคนนั้น ภายในงานปาร์ตี้ผอ.เด่นดังก็พาอีรังมาทำความรู้จักกับกูโฮ ซึ่งทั้งสองคนก็แสดงว่าเพิ่งเคยรู้จักกัน และทั้งสองคนก็แสดงกันได้เนียนมากหลายนาทีต่อมาตอนนี้การประมูลผลงานศิลปะก็ได้เริ่มต้นขึ้น ซึ่งการประมูลนั้นเป็นไปอย่างดุเดือดมาก จนผลงานชิ้นหนึ่งได้ราคาประมูลไปตั้ง ห้าร้อย ล้านวอนเลยทีเดียว และเมื่อได้ผู้ประมูลชนะผอ.เด่นดังก็จะพาคนนั้นออกไปยังห้องหนึ่งกับเขาเพียงสองคน และที่ผอ.เด่นดังทำแบบนั้นก็เพราะงานนี้จัดขึ้นมาเพื่อผลประโยชน์ เพราะใครที่ให้เงินเขามากกว่าก็จะได้รับตามคำขอ เวลาต่อมาหลังจากการประมูลจบลงปาร์ตี้ก็ได้เริ่มต้นขึ้น โดยที่เจมส์ปลอมตัวมาเป็นนักร้องในงานนี้ แล้วในตอนนี้ภารกิจของสุดยอดแก๊งนักต้มตุ๋นก็ได้เริ่มต้นขึ้น กูโฮก็เอาแก้วของผอ.เด่นดังไปเพื่อเก็บลายนิ้วมือ ไม่นานอีรังก็เข้ามาในห้องทำงานของผอ.เด่นดัง ซึ่งตอนนี้เป็นไปตามแผนทุกอย่างเพราะกูโฮได้ทั้งลายนิ้วมือของผอ.เด่นดังและรหัสตู้เซฟ และระหว่างที่อีรังกำลังพาผอ.เด่นดังเดินเล่นผอ.เด่นดังก็เห็นแสงไฟในห้องทำงานของตัวเอง เขาจึงสั่งให้บอดี้การ์ดรีบขึ้นไปดูที่ห้องทำงานของเขา ส่วนทางด้านกูโฮในตอนนี้ก็เจอสิ่งที่เขาตามหาแล้ว ขณะที่กูโฮกำลังโหลดเอาข้อมูลเขาก็รู้ว่าบอดี้การ์ดของผอ.เด่นดังกำลังมาที่ห้องทำงานของผอ.เด่นดัง กูโฮจึงขอให้เจมส์ช่วยกันทางไว้ให้ และไม่นานกูโฮก็เอาข้อมูลนั้นมาได้แล้ว ทางด้านผอ.เด่นดังที่กำลังกระวนกระวายใจขณะนั้นเขาก็เดินไปจับข้อมือของอีรังอย่างแรง พร้อมกับมองเธอด้วยสายตาเรียบนิ่ง แต่นั่นไม่ใช่อะไรผอ.เด่นดังเพียงแค่บอกให้อีรังรอตัวเองก่อน แล้วเขาก็วิ่งออกไป ทางด้านกูโฮพอออกจากห้องทำงานของผอ.เด่นดังได้ และกำลังจะหาทางหนีทีไล่ แต่ไม่ว่าจะวิ่งไปทางไหนเขาก็เจอบอดี้การ์ดของผอ.เด่นดังทุกทาง เมื่อเป็นเช่นนั้นกูโฮก็มาแกล้งหลับในห้องควบคุมที่ก่อนหน้านี้กูโฮมาวางยาสลบคนคุมห้องนี้ กูโฮที่เห็นว่าบอดี้การ์ดกำลังวุ่นอยู่กับระบบกล้องวงจรปิด เขาก็พยายามจะย่องออกไปจากห้อง แต่ก็โดนจับได้ เมื่อเป็นเช่นนั้นกูโฮจึงพยายามสู้จนในที่สุดกูโฮก็รอดออกไปได้ หลังจากนั้นกูโฮก็รีบวิ่งกลับเข้าไปในห้องน้ำแล้วเขาก็กลับมาใส่ชุดสูทได้อย่างรวดเร็ว แล้วภารกิจในการเอาข้อมูลลูกค้า วี ไอ พี ก็ทำได้สำเร็จ เวลาต่อมาสุดยอดแก๊งนักต้มตุ๋นกลับมาถึงบ้านกูโฮก็รีบเอาข้อมูลมาโหลดลงคอมทันทีพอโหลดลงคอมเสร็จอีรางก็มานั่งดู ในตอนนั้นเธอก็มีสีหน้าที่ต่างออกไป แต่พอกูโฮและเจมาดูด้วยเธอก็ปรับสีหน้าให้เป็นปกติ แล้วพวกเขาก็เปิดดูข้อมูลต่างๆด้วยกัน ซึ่งในนั้นมีคลิปของคนที่กำลังนั่งวาดรูปด้วยความหมดแรง เพราะพวกเขานั้นเหมือนว่าโดนบังคับให้มาวาดรูป ซึ่งสภาพของพวกเขาแทบดูไม่ได้เลย แล้วในตอนนั้นกูโฮก็เห็นคลิปของโบรา ซึ่งเธอนั้นอยู่ในสภาพไม่ต่างจากคนอื่นที่โดนบังคับมาเลย อีรังและเจมก็ปิดหน้าจอคอมลงทันทีเพราะกลัวว่ากูโฮจะโมโหไปมากกว่านี้ วันต่อมากูโฮมาเยี่ยมโบรา โบราเธอก็บอกกูโฮว่าผอ.เด่นดังเรียกเธอให้ไปหาและบอกว่าจะประเมินภาพเธอให้ และในตอนนั้นเขาก็ชมว่าเธอทำงานได้ดีขึ้นจึงชวนให้มาเป็นศิลปินฝึกงานที่บริษัทของเขา ถ้าโบราทำได้ดี เขาจะเอาภาพของโบราขึ้นในงานนิทรรศการ และเปิดตัวโบราเป็นศิลปินหน้าใหม่ ซึ่งนั่นก็เป็นเหยื่อล่อให้เธอติดกับได้เป็นอย่างดี เมื่อโบราได้เข้าร่วมเป็นศิลปินฝึกหัดของบริษัทผอ.เด่นดัง เธอก็ทำงานอย่างหนักแทบไม่ได้หลับไม่ได้นอน แถมยังใช้ยาเสพติดด้วย แล้วในตอนนั้นเธอก็ได้เห็นธาตุแท้ของผอ.เด่นดังว่าเขานั้นคือปีศาจร้าย หลังจากวันนั้นที่โบราทนไม่ไหวเธอจึงแอบหนีออกมา แต่ด้วยความที่เธอหลอนยานั้นเธอจึงไม่ทันระวังจนโดนรถชนเข้าโบราเธอเล่าไปทั้งน้ำตาที่ไหลออกมาเพราะสิ่งที่เธอเจอมานั้นเจ็บปวดเป็นอย่างมาก ส่วนกูโฮที่ได้ฟังจนจบเขาก็ได้กั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เลย และกูโฮก็บอกกับโบราว่าไอ้ผอ.เด่นดังนั่นมันก็แค่ไอ้สารเลวคนหนึ่งเท่านั้น และพอกลับมาบ้านกูโฮก็เอาเรื่องที่โบราเล่ามาเล่าให้เจมและอีรังฟัง ซึ่งพวกเขาก็เข้าใจและคิดว่าโบราคงเจ็บไม่น้อย หลายวันต่อมากูโฮก็นัดผอ.เด่นดังมาประเมินงานศิลปะของเขาผอ.เด่นดังที่เห็นภาพเหล่านั้นก็รู้สึกว่ามันเยอะเป็นอย่างมาก แต่ขณะนั้นเขาก็ได้เห็นภาพหนึ่งผอ.เด่นดังก็รู้สึกว่ามันสวยมากจริงๆ ซึ่งภาพนี้กูโฮก็บอกว่าเป็นภาพของศิลปินคนหนึ่งที่วาดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม และกูโฮก็ได้รับช่วงต่อมาอีกที เมื่อผอ.เด่นดังได้ยินอย่างนั้นเขาก็สนใจมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม แล้วเขาก็ขอซื้อภาพนี้ต่อจากกูโฮไป หลังจากที่ผอ.เด่นดังได้ภาพที่มีชื่อว่าทิวทัศน์ของทะเลไป เขาก็ได้เอาไปเข้างานการประมูลของเขา ซึ่งเขาก็อธิบายความเป็นมาของภาพนี้ก่อนที่จะทำการประมูล แล้วการประมูลก็เริ่มที่หลักสิบล้านวอน ระหว่างที่คุณหญิงคุณนายประมูลภาพกัน สิบยี่สิบ ล้านนั้น อีรังก็ยกป้ายขึ้นมาและประมูลภาพนั้นด้วยราคาหนึ่งร้อยล้านวอน และคนที่ได้ภาพทิวทัศน์ของทะเลนั้นไปก็คืออีรังนั่นเอง หลังการประมูลจบลงผอ.เด่นดังก็ให้ลูกน้องเอาภาพทิวทัศน์ของทะเลมาใส่ในรถของอีรัง แล้วเขาก็ถามอีรังว่าทำไมถึงประมูลในราคาที่สูงขนาดนี้ อีรังเธอก็บอกว่าเธอชื่นชอบผลงานนี้และเห็นว่าภาพวาดของศิลปินคนนี้หายากมาก เมื่อผอ.เด่นดังได้ยินอย่างนั้นเขาก็คิดอะไรขึ้นมาได้ เขาจึงให้คนตามหานักวาดคนนี้ หลายวันต่อมาผอ.เด่นดังก็ได้มาที่บ้านหลังหนึ่งที่เขาได้ข้อมูลมาระหว่างที่เขาเรียกคนในบ้านนั้นก็มีคุณตาโผล่มาจากด้านหลังของผอ.เด่นดัง หลังจากนั้นผอ.เด่นดังก็เข้ามาในบ้านกับคุณตา และก่อนที่ผอ.เด่นดังจะได้ถามอะไรคุณตาก็บอกผอ.เด่นดังว่าให้ดื่มชานี้ก่อน เพราะนี่คือธรรมเนียมของบ้านนี้ผอ.เด่นดังก็รีบทำตามทันทีแต่รสชาติน้ำนี้มันแย่มากๆจนแทบจะกระเดือกไม่ลง แต่เขาก็ต้องอดทนดื่มให้หมด เพราะไม่อย่างนั้นคุณตาจะไล่เขาออกจากบ้านทันที เมื่อผอ.เด่นดังดื่มจนหมดแก้วเขาก็ไม่รอช้าถามคุณตาทันทีว่ารู้จักกับชอนมยองชินเจ้าของผลงานทิวทัศน์ของทะเลหรือเปล่า คุณตาที่ได้ยินอย่างนั้นเขาก็บอกว่าชื่อนั้นคือชื่อป้าของเขาเอง พอผอ.เด่นดังได้ยินอย่างนั้นเขาก็รีบถามหาภาพวาดของมยองชินทันที เวลาต่อมาคุณตาพาผอ.เด่นดังมายังห้องหนึ่งที่เต็มไปด้วยภาพวาดของมยองชินซึ่งมันมีเยอะมาก แล้วคุณตาก็เล่าเรื่องราวของป้ามยองชินให้ผอ.เด่นดังฟังว่า เธอนั้นเกิดในช่วงที่ยากลำบาก แต่เธอเป็นคนที่วาดภาพเก่งเพราะเคยได้รับรางวัลวาดภาพมาด้วย แต่ด้วยความที่ครอบครัวยากจนจึงทำให้เธอไม่ได้ตามความฝัน แต่ถึงอย่างนั้นเธอก็พยายามหาเงินมาซื้ออุปกรณ์วาดรูปที่แสนแพง เธอฝ่าลมหนาวไปส่งนมทุกวัน รับจ้างซักผ้าจนกระทั่งวันหนึ่งที่เธอออกไปส่งนมเธอก็ไม่กลับมาอีกเพราะเธอได้ลาจากโลกนี้ไปแล้ว เมื่อผอ.เด่นดังได้ฟังเรื่องราวของป้ามยองชินเขาก็รู้สึกสนใจเป็นอย่างมาก แล้วเขาก็บอกกับคุณตาว่าจะขอเหมาซื้อภาพวาดของมยองชินทั้งหมด หนึ่งร้อย ล้านวอน คุณลุงก็ไม่ได้ตอบตกลงที่จะขาย แต่ด้วยความที่ผอ.เด่นดังอยากได้เป็นอย่างมากจึงเสนอราคาเพิ่มไปอีกที่ สามร้อย ล้านวอนแล้วในขณะนั้นประตูบ้านของคุณตาก็เปิดออกมา ซึ่งคนที่มาก็คืออีรังนั่นเอง แล้วเธอก็เสนอไปที่ สามพัน ล้านวอน และไม่นานก็ตามมาด้วยกูโฮที่เสนอราคา สี่พันห้าร้อย ล้านวอน ผอ.เด่นดังที่เห็นอย่างนั้นก็จะไม่ยอมให้ภาพนี้หลุดมือไปแน่ๆ จึงเสนอเพิ่มขึ้นไปอีกที่ ห้าพัน ล้านวอนแล้วคนที่ได้ภาพทั้งหมดนี้ไปก็คือผอ.เด่นดังนั่นเอง แล้วแผนของพวกเขาก็สำเร็จไปอีกขั้น วันประมูลงานศิลปะของผอ.เด่นดังก็มาถึงอีกครั้ง และวันนี้เขาก็ได้เอาภาพของป้ามยองชินมาประมูลทั้งหมด ซึ่งเขานั้นก็ได้บรรยายความเป็นมาได้อย่างน่าสนใจและบอกว่าเจ้าของผลงานนี้เสียไปแล้วและเธอสร้างภาพต่างๆนี้มาในปีแห่งยากลำบากแต่ในขณะนั้นก็มีคนหนึ่งลุกขึ้นมาและเธอก็พูดขึ้นมาว่านั่นฉันเหรอ ฉันชื่อมยองชิน และฉันก็ไม่ใช่จิตรกรที่ตายตั้งแต่ยังสาวด้วย แต่เป็นเจ้าของร้านของชำต่างหาก และอีกอย่างฉันก็คือแม่ของโบราค่ะ เมื่อผอ.เด่นดังได้ยินอย่างนั้นเขาก็รู้สึกคุ้นชื่อนั้นเป็นอย่างมาก ขณะนั้นก็มีคนเดินเข้ามาในงาน ซึ่งนั่นก็คือโบราลูกสาวเจ้าของร้านของชำและเป็นคนที่โดนผอ.เด่นดังทำลายความฝันของเธอโบราก็บอกกับทุกคนว่านี่คือภาพวาดที่เธอวาดขึ้นมาเองทั้งหมด ทุกคนในงานที่ได้ยินอย่างนั้นก็อึ้งกันเป็นอย่างมาก และพวกเขาก็ได้รู้แล้วว่าผอ.เด่นดังเป็นพวกหลอกลวง ผอ.เด่นดังกำลังจะเข้าไปทำร้ายโบรา แม่ของโบราก็เข้ามาปกป้องไว้ แล้วเตะพาหมาผอ.เด่นดังอย่างแรง จนมันลงไปนอนดิ้นอยู่กับพื้น แล้วในตอนนั้นก็มีภาพวิดีโอลับของผอ.เด่นดังฉายขึ้นมา รวมทั้งคลิปที่โบราโดนผอ.เด่นดังทำร้ายด้วยผอ.เด่นดังในตอนนี้ถูกแฉหมดเปลือกแล้ว เวลาต่อมาตำรวจเดินเข้ามาจับกุมผอ.เด่นดังข้อหาลักพาตัวกักขังขู่กรรโชกรวมถึงค้ายาเสพติดผอ.เด่นดังที่โดนอย่างนั้นก็โวยวายขึ้นมาใหญ่แกกล้าดียังไงมาจับฉัน ฉันคือเด่นดังเลยนะเว้ย แล้วภารกิจจัดการคนชั่วอย่างผอ.เด่นดังก็สำเร็จ เจ้าของร้านของชำและโบราก็รู้สึกขอบคุณสุดยอดแก๊งนักต้มตุ๋นเป็นอย่างมาก หลายวันต่อมาอีรังที่กำลังขับรถไปที่หนึ่ง ซึ่งที่นั่นก็คือบ้านของแก๊งชายหน้ากากดำที่ตอนนี้กลายเป็นบ้านร้างไปแล้ว และเจมก็แอบตามอีรังมาด้วยแล้วตอนที่สี่ก็จบลง คนดูคิดเห็นอย่างไรบ้างคอมเมนต์กันมาหน่อยนะคะ หรืออยากให้ปรับปรุงตรงไหนคอมเมนต์มาได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ